สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาตามคำสัญญานะคะ ที่ เมื่อวานพระเอกไลฟ์สดแล้วบอกว่าใครเข้ากลุ่มถึง 1,000 คน แล้วแพรวจะมาพูดความในใจหรือว่าความรู้สึกที่มีต่อพระเอก บางคนบอกว่านางเอกจะอ้อมไปไหน พระเอกเขาชัดเจนแล้วนะ เขาชัดเจนว่าเขาชอบนางเอกนะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแพรวทำไมปากแข็งหรือทำไมไม่ชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่า ไม่ชัดเจนล่ะ ทุกคน หนูก็อยากให้มอง มองนานๆ อยากแบบเรียนรู้กันไปนานๆอ่ะพระเอกเขาชัดเจนยอมรับว่าเขาชัดเจน ผมชอบอะไรเงี้ยเออผมชอบเขา ผมชอบพี่แพรวอะไรเงี้ย แพรวก็ตอบตรงๆเลยว่าอ่ะแพรวก็ชอบเขา
เอาละครับคุณผู้ชมเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรครับตอนนี้เนี่ยเลยคำว่าคู่จิ้นมานานแล้วล่ะนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะกลายเป็นคู่จริงไปแล้วเนี่ยเพราะว่าฝ่ายชายหรือว่าซันวงศธรเนี่ยนะก็มีการออกมายอมรับแบบแมนๆเลยว่าชอบแพรวพราวแสงทองนั่นเองนะฮะส่วนแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการพูดเอาไว้เหมือนกันหลังจากที่พระเอกหรือว่าซันเนี่ยนะฮะได้มีการออกมาพูดแบบนั้นเปิดใจแบบนั้นไปเนี่ยหลายคนที่ติดตามเนี่ยก็ถามว่าทำไมนางเอกหรือว่าแพรวพราวเนี่ยเล่นตัวจังไม่พูดสักทีนะฮะไม่มีความชัดเจนเลยนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยแพรวพราวเองก็ได้มีการออกมาพูดแล้วนะคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นการเปิดใจของแพรวพราวเลยที่มีความรู้สึกยังไงกับซันวงศธรนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาตามคำสัญญานะคะ ที่ เมื่อวานพระเอกไลฟ์สดแล้วบอกว่าใครเข้ากลุ่มถึง 1,000 คน แล้วแพรวจะมาพูดความในใจหรือว่าความรู้สึกที่มีต่อพระเอก บางคนบอกว่านางเอกจะอ้อมไปไหน พระเอกเขาชัดเจนแล้วนะ เขาชัดเจนว่าเขาชอบนางเอกนะอะไรเงี้ยบอกว่าแพรวทำไมปากแข็งหรือทำไมไม่ชัดเจนเลยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่า ไม่ชัดเจนล่ะ ทุกคน หนูก็อยากให้มอง มองนานๆ อยากแบบเรียนรู้กันไปนานๆอ่ะพระเอกเขาชัดเจนยอมรับว่าเขาชัดเจน ผมชอบอะไรเงี้ยเออผมชอบเขา ผมชอบพี่แพรวอะไรเงี้ย แพรวก็ตอบตรงๆเลยว่าอ่ะแพรวก็ชอบเขา ชอบเขาแหละ แต่ มันต้องเรียนรู้ มันต้องเรียนรู้ มันต้องไม่ใช่ว่าเห็นอยู่ตอนเนี้ยแล้วเราจะไปตัดสินอนาคตได้มันก็คงไม่ใช่ แต่เราดูทุกๆวันดูในการกระทำ ดูในการใช้ชีวิต ดูการร่วมงานกัน แต่ณตอนนี้เรา happy เรามีความสุข บางคนก็บอกว่า เอออันนี้คือจิ้นหรือว่าจริงหรืออะไรก็ตาม เราพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาจิ้นกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เราตั้งใจที่จะร่วมงานกัน แต่เรื่องจิ้นเนี่ยเราต้องขอบคุณแฟนคลับที่ให้การตอบรับและสนับสนุน และแบบ ติดตามให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ย ทั้งที่หนูก็ไม่เคยมีโมเมนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ณตอนนี้บอกเลยว่า มีความสุขกับการทำงานและ happy มากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องอนาคตเนี่ย อยากให้ทุกคนได้ติดตามเป็นวัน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 ไปดีกว่า เพราะว่าในระหว่างการทำงานเนี่ย เราได้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันด้วย เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวด้วยบางอย่างอะ อย่างหนูก็ไม่ได้ดี 100% อย่างซันเขาก็ไม่ได้ดี 100% มันจะมีข้อดีและข้อเสีย แต่ใดๆคือข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียเนี่ย เขารับในตัวหนูได้ไหม และข้อเสียเขาอ่ะแพรวรับในตัวเขาได้ไหม อย่างเงี้ย แพรวมองว่ามันเป็นการเรียนรู้กันมากขึ้นไม่อยากให้ทุกคนต้องกดดันว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอยากให้ทุกคนได้ดูในทุกๆวันพวกเราได้สร้างความสุขให้แฟนคลับในทุกๆวัน แต่ใดๆทุกสิ่งทุกอย่างแพรวยอมรับในตัวพระเอกเลยว่าเขาไว้ใจแพรว ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง เงินเรื่องทองอะไรเงี้ยเรื่องการอย่างเช่นหนูไลด้อมอย่างเงี้ย เขาไม่เคยพูดเขาไม่เคยถาม คือเขาให้หนูเก็บ ให้นางเอกเก็บเลยนะ เก็บเลยนะเก็บให้ซันเลยนะเพราะว่าซันเก็บเงินไม่อยู่อย่างเงี้ยให้เก็บให้ซันเลยนะ เหมือนเขา ให้เกียรติเราในการจัดแจงและวางแผนให้เขา แต่ใดๆอ่ะเราไม่ได้เอาเปรียบซึ่งกันและกันแพรไม่ได้เอาเปรียบเขาเขาไม่ได้เอาเปรียบแพรต่างคนต่างจุนเจือกัน และที่สำคัญคือ หนูโชคดีที่หนูได้มาเจอ พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ของซันวงศธร หนูรู้สึกว่าหนูอบอุ่นมาก ที่เวลาที่แพรได้คุยกับแม่โอแล้วก็พ่อลบ มันรู้สึกว่า หนูอุ่นใจอ่ะหนูอุ่นใจหนูมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่หนูไว้ใจได้อย่างเงี้ยค่ะคือนอกเหนือจากครอบครัวนะนอกเหนือจากพ่อก้านป้าแจ๋วคุณยายแล้วก็ ครอบครัวของนิลุย แล้วก็องค์กรเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมาก ที่หนูได้เจอพ่อแม่ ของพระเอกและครอบครัวของพระเอกทั้งคุณยายคุณป้าทุกคนคืออบอุ่นน่ารักมาก เหมือนแม่เทพเลยแม่โอ๋อ่ะเหมือนแม่เทพเลย แพรสัมผัสได้แล้วเวลาที่แพรจะคุยเรื่องงานหรืออะไรก็ตามอ่ะบางที แพรก็ปรึกษา พ่อ แม่ของพระเอก ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เราอบอุ่นอ่ะ เรามีเหมือนเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราสามารถคุยได้ทุกเรื่องเราปรึกษาได้ เราไว้ใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อแม่ของพระเอกคือบอกเลยว่า ไม่เคยที่จะมาพูดเรื่องเงินเรื่องทอง อะไรกับหนูเลยกับแพรวเลยเวลาที่ออกงานเนี่ยเดือนนึงเนี่ยไปงานเนี่ย ไม่เคยถามเลยว่า ซันจะได้ค่าตัวเท่าไหร่ เท่าไหร่ ไม่เคยถามไม่เคยพูดไม่เคยเอ่ยและไม่เคยขอว่าซันต้องค่าตัวเท่านั้นเท่านี้ไม่เคยมีเลย คือครอบครัวของเขาคือแฟร์มาก และยอมรับว่าแม่กับพ่อคือปลูกฝังซันดีมากๆเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครเลย และเป็นคนที่เขาก็มีศักดิ์ศรี ในความเป็นลูกผู้ชายของเขามากๆเลย และเวลาที่แพรวเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆหรือเจอดราม่าอะไรใดๆอ่ะ เขา จะเข้ามาให้กำลังใจตลอด และเป็นพลัง บวกให้กับเรา อันนี้คือชื่นชมในตัวเขา อันนี้คือความในใจนะแพรก็ขอบคุณซันนะที่ กล้าที่จะเดินเข้ามาทั้งที่รู้ว่าต้องเจอมรสุมอะไรใดๆต่างๆ ต้องเจอดราม่าต้องเจอคนที่ดูถูก ต้องเจอคอมเมนต์ที่บั่นทอนจิตใจ อย่างเช่นอาจจะมีคอมเมนต์ที่หรือแชท ไปหาเขาแบบอย่าไปยุ่งเลยกับแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่เคยสนใจเลย เขาสัมผัสด้วยตัวเขาเองแล้วเขาเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองอันเนี้ยแพรก็ต้องยอมรับและชื่นชมในตัวเขาเพราะฉะนั้นนะตอนนี้คือโอเค เรา มีความสุขณตรงนี้ เขาบอกเขาชื่นชอบเราเราชื่นชอบเขาอยากให้ทุกคนได้ติดตาม ในแต่ละวันไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้กดดัน ก็ยอมรับว่าตอนนี้แพรโสดเขาโสด ต่างคนก็ต่างได้ศึกษา ได้เรียนรู้กัน นะคะอีกอย่างแพรมีลูก แพรมีลูกแพรมีครอบครัว ที่ทุกคนก็จับตามองทั้งแฟนคลับแฟนเพลงเราต้องจับตามองอยู่แล้วแต่ณตอนนี้แพรบอกเลยว่าแพรไม่ได้ปิดกั้นอะไร ก็คือเรียนรู้กันนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไม่อยากทุกคนต้องมองว่าแพรทำไมต้องอ้อมอย่างนั้นอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดของแพรด้วยนะคะณตอนนี้คือ happy มีความสุข นะคะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ